เอไม่มั่นใจเลย วันนี้ใช้วิดีโอแรกหรือเปล่า ลืมเรื่องจริง มาฟิตเนสแล้วค่ะ วันนี้มาอังคารสีชมพู อุ๊ยทำไมไม่มีรถจอดเลยอ๋อมีน้องนพสิทธิ์หนึ่งคน กับน้องโอหยี น้องนพสิทธิ์กับน้องโออิง มีอยู่สองท่านเท่านั้นนะฮะ ก็ต้องตามนั้นล่ะฮะ <laughs> จะต้องมาจอดข้างหน้า อลังการกว่าใคร น้องปันก็ ร้องงิงงิงงิงอยู่ <laughs> ต้องอลังต้องอลัง <laughs> พอแค่นี้แหละ โอเค เหนื่อยแล้วก็มาพักผ่อน ร้องเพลงเหมือนเดิมจ้ะ ยังไม่หายเลยนะไฟที่ค้าง <laughs> โอเค เราก็จะแสดงว่าอายุเยอะหรือน้อยไม่รู้แต่ดูเพลงที่เปิด ดาวกับเมสไซเรีโอเขารู้หมดเลยว่าอายุ เป็นเพียงตัวเลข <laughs> แค่นี้แหละ วันนี้เราจะไม่ภาพตัดหลับไปโดยไม่ได้ อะไรกับใครอีก เราตัดบ่อยมากช่วงนี้คงจะเพลีย ทั้งสมองทั้งร่างกายด้วย ค่อนข้างอยากจะรีดอะไรหลายๆอย่าง ให้มันรีดโอ้ดูนิ้ว แย่แล้วแย่แล้วโอเค งั้นวันนี้เราจะถ่ายวิดีโอเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำอะไร ที่ไม่ได้ทำมานานหลายวันแล้ว บ้าง สวัสดีค่ะ